ผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับสวัสดี ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับเมื่อนี้ครับภารกิจภาคบ่ายครับผมเป็นการซ่อมแทรกเตอร์ของสำนักงานครับ นี่ครับมีปัญหาแล้ว <laughs> ก็ตามอายุการใช้งานครับผมก็คือเครื่องจักรครับใช้งานหนักอยู่ตลอดเวลาครับก็มีการซ่อมแซมกันบ้าง อาการที่กำลังทำตัวนี้ครับคือรถสตาร์ทบ่ได้ครับพี่น้องสตาร์ทบ่ได้แล้วก็ ระบบการชาร์จครับระบบการชาร์จชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ครับเบิ่งแบตเตอรี่ตัวนี้ อ่ามันบ่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ครับผมก็คือเปรียบเสมือนคือไฟสำรองบ่เข้าเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ไฟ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 บ่เข้าแบตเตอรี่ไว้เหมือนเดิมนะครับ
บ่ชาร์จกลับ
เออบ่ชาร์จกลับนะครับ ก็เลยนี่ครับต้องทำการแก้ไขครับทำการแก้ไขเช็คเบิ่งระบบอีกรอบนึงครับ
ถอดมันออก
กสิมีครับผมตรีภพครับเออสวริตครับผมเจ้าของวันเกิดมื้อนี้วันสวริตเกิดมื้อนี้พร้อมคนละร้อยได้คนละร้อยนะ
เลี้ยงหยังวะเลี้ยงหยังมื้อนี้เลี้ยงหยังวะ
วันเกิดพร้อมวันเกิดสวริตพร้อมครับ ครับพี่น้องก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ครับก็คือ หลังจากหลังจากมื้อนี้ครับได้อาจารย์ตูครับอาจารย์ตูมานำอาจารย์ตูมาเช็คระบบให้พร้อมว่าอาจารย์ตูช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ลงสำนักปลัดเลย
ก็ยังไม่แน่ใจเนาะอาจารย์เนาะต้องให้แบตเตอรี่เต็มซะก่อนเนาะอาจารย์เช็คตัวนี้ได้ครับ
อืม
ครับตัวนี้ครับ ถ้าเกิดตัวนี้มีปัญหาอาจจะได้สั่งซื้อครับจะได้สั่งซื้อเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกแผงอาจารย์
ชุดชุดแปลงถ่าน
จุดเขาเรียกว่าจุดแปลงถ่านครับผมจุดแปลงถ่านกา
control ไฟ control
ก็เคยเรียนมาครับแต่ว่ามันก็ส่งขึ้น <laughs> ส่งขึ้นมหาลัยแล้วครับส่งขึ้นมหาลัยเพราะว่า
เดี๋ยวที่ที่ที่สอนขึ้นเก่าคือเก่าแหละสอนให้มันได้คือเก่าเด้
จบสังยนต์ครับจบสังยนต์เดิมที่ครับแต่ว่ามาทำงานในองค์กรอยู่แผนกไฟฟ้าครับผมแผนกไฟฟ้าวิชาเดิมก็อาจจะลืมไปบ้างครับต้องขอโทษขออภัย
คือให้สร้างไฟฟ้าสอนขึ้นใช่ไหม
<laughs> ต้องได้ตัวตัวงานนี้ครับได้หลายๆคนมาซอยกันครับได้ออกความคิดซอยกันหลายๆคนครับรถสำนักงานจังสิได้แล่นได้เพราะว่ารถคันนี้มีงานแล่นหลายครับมีงานหลายเพราะว่าเมื่อนี้ก็ได้จอดเบิดมือเนาะอาจารย์เนาะคันนี้เนาะ
ยังบ่เบิดมือยังบ่ทันคำ
มีมันคำเนาะได้จอดเบิดมือครับคันนี้เพราะว่ามีมีมีงานมีงานเบิกทางเนาะมีมีงานเบิกทางงานงานที่ตลาด
อืมอืม อืม
เพราะงานงานตลาดก็ต้องไปครับงานตลาดก็ต้องไปแต่บังเอิญรถครับรถบังเอิญสตาร์ทบ่ได้ครับ สตาร์ทบ่ได้ตัวนี้กับพี่น้องก็เบิ่งไปเรื่อยครับเบิ่งไปเรื่อย ก็จังมาเบิ่งเนอะมันจากสิแนวใด <laughs> สิเป็นหมูหรือเป็นจานสิเป็นอะไรเนาะครับเนาะ
เป็นหมูกับปิ้งกินและเว้ย
เออ สถาวิชาไฟฟ้าอาจจะพอได้ครับเพราะว่ามันทำงานกับไฟฟ้าตลอดเวลาครับแต่วิชาสังยนต์นี่บาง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 หลักสูตรก็ส่งขึ้นมหาวิทยาลัยแล้วหลักสูตรบางอันก็ส่งขึ้นมหาลัยครับ
เดี๋ยวสิดีดขึ้นดอก
<laughs> แต่ว่างานเครื่องยนต์ครับอุปสรรคหลักสำหรับผมในเรื่องกระแสไฟฟ้าภายในรถยนต์ครับสิบสองโวลต์นี่ รู้สึกว่าจะเป็นไอ้เป็นงานที่ละเอียดและก็ เข้าใจยากอยู่ครับต้องใส่เวลาแน่
ทอดออกมาคีบนอก
ถ้าสิเร่งด่วนก็บ่ได้ครับ
สิได้
เขายังลงปัก
บ่ต้องย่านลงทอดรถ สายแดงมันก็ถ่ายรูปใส่ใส่กล้องไว้หน่อยไหม
เอาไปเบิ่ง
ลงลงก็บ่ย่านดอก
ไปเบิ่งสวิตช์เช็คสวิตช์ก่อนครับพี่น้องเบิ่งสวิตช์เช็คสวิตช์ก่อน
เบิ่งเบิ่ง
เอาถ่ายไว้ก่อน
เช็คสวิตช์ก่อน
เอาออกเลยก็ได้ถ่ายรูป
เอาจานตู้
ครับ กำลังเช็คอยู่ครับ
อืม
แต่เขาตัดสายยังออกเลยมันคือบ่หลายเขาตัด
อืม
หาหาหมองเขาตัดออกอยู่ เห็นหมองใส่แล้ว มันก็บ่แม่น สวิตช์ สายแดงก็เป็นสายดินว่ะ โอ้นี่ไงสายดิน สายน้ำเงินต้องเป็นไฟบวกมันไปใส่ หาสายน้ำเงินด้วยเขาตัดอยู่
สายน้ำเงินบ่มีทางใต้
ไปหาหัวแบตเตอรี่
ตัวแบตถึกตัดออกตัวแบตมันมีแต่สายดำ
ตัดออกมา อันนี้ก็มาโลดเลยใส่นี่ก็คือ อันนี้สายสวิตช์ มีบล็อกบ่
ดูยัง
โอ้ มันติดบ่ติด
เอาเป็นถอดครับ
ฮ้อนเลยเลยว่ะ โอ้ยฮ้อนไปดิฮ้อนไปดิฮ้อนฮ้อนดิ
นี่แหละโบราณว่าอย่าไล่ลืมถิ่มวีซ่าเก่าที่เคยเรียนครับพี่น้อง
จำเป็นต้องไปใส่
แต่บางบางวีซ่าก็ได้ส่งคืนมหาลัย ส่วนใหญ่ก็ จังซี่แหละครับพี่น้องการปฏิบัติงานครับบางครั้งหน้างานจริงๆก็ ก็ก็คิดบ่ออกครับบางครั้งก็งานก็เฮ็ดให้ทำให้สมองตื้อเนาะอาจารย์ก็ต้องนั่งวิเคราะห์นั่งรื้อฟื้นวิชาเก่าที่เคยเรียนครับ ก็อาจจะใช้เวลาแน่เพราะเป็นระบบไฟฟ้าอาจจะใช้เวลาแน่ มันบ่เหมือนเครื่องกลที่เป็นรูปร่างในการทำงานของเครื่องแท้ๆเนาะอาจารย์เนาะ อันนี้เป็นระบบสายไฟครับมันต้องหาจุดบอดจุดเสีย หรือว่าสายไฟขาดในหรือว่าห้อยแตกจาก การทำงานของเครื่องจักรครับผม อาจจะเป็นการช็อตหรือว่าสายไฟขาดในครับวงจรไฟมีปัญหาล้วนครับ และรวมไปถึงสภาพรถพร้อมที่ว่าจอดตากแดดอยู่ตลอดเวลาครับหน้าฝนหน้าหยังก็ จอดตากฝนอยู่ตลอดครับมันก็มีปัญหาแบบนี้แน่ระบบไฟฟ้าครับเพราะรถแทรกเตอร์ของมัน มันบ่แม่นแบบของแอร์เนาะป๋าเนาะแม่นบ่ไอ้ตัว เพราะว่ามันเป็นเครื่องจักรกลางแจ้งแม่ต้องเล่นลุยเล่นเข้าป่าเข้าดงตากฝนตากหยังครับมันก็มีปัญหามากครับเรื่องระบบไฟฟ้า จะล้วนแน่ครับแต่ก็ถือว่าแก้ได้ครับแก้ได้ครับแต่ว่าต้องใช้เวลาแน่ครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งครับสังลิดครับสังลิด นี่ครับระบบล้วน เอางานกุญแจครับสวริตครับ
กำลังล้างหน้าคอนแทคครับ หน้าคอนแทคสกปรกครับโม่กุญแจใหม่มันหักค่านี่ พนักงานกำลังไล่บิดกุญแจหัก
<laughs>
หน้าคอนแทคมันแบบใหม่จะบีมันเข้าไปอุดเลย
ตัวนี้นะตัวนี้ มันแบบ ของปลาเฮียไปใส่ไปไหน เกี่ยวกัดเลย
โอ้
อันนี้ตัวนี้เด้อของมัน ปลั๊กของตัวนี้
แต่นา สำนักงานสิบ่ได้ซื้อเครื่องมือแล้ว <laughs> ใส่แขวกัดได้ครับโอ้โห
มันก็คือ
บ่ธรรมดาครับแขวดีแขวดี
ครบ ครบสูตรอยู่ทุกเรื่อง เปิดสวิตช์แล้วมันจะมีไฟมานี่ บิดสตาร์ท ดูตัวนี้แล้วไปดูตัวพุ่น
อืม
เออ
ครับนี่คือการวางระบบสายใหม่ครับ
แต่มันปกติได้
ของเดิมที่มากับรถครับมันมีโปรแกรมมันล้วนไอสายมันล้วนไปแล้วครับจำเป็นต้องเดินใหม่ครับเฮ็ดใหม่ครับแก้ไขใหม่ทุกอย่าง
ถ้ามันสตาร์ทได้ก็ตัดตัวนี้ออกตัวใส่นี่โลดจบ
วางใหม่ครับวางใหม่
ต้องถ่าสวิตช์กุญแจก่อน
ก็เรียกอย่างไทยประดิษฐ์เนาะ
Made in Thailand เนี่ย เฮ็ดได้ทุกอัน
Thailand Only ครับ Thailand Only ไทยเฮ็ดได้ครับไทยเฮ็ดได้ครับ
ไม่มีอะไรยากสำหรับไทย
เพราะว่าของที่ว่าอะไรที่มากับรถครับระบบที่มากับรถนั่นล้วนแล้วครับมีปัญหาแล้วเสียแล้วครับจำเป็นต้องแก้ครับแก้แบบ แบบระบบแบบเขาเรียกว่าอย่างวิชามานเนาะอาจารย์เนาะ วิชามานครับวิชามานอาจารย์ตูครับ นี่ก็ชาร์จแบตไปเรื่อยครับชาร์จแบตไปเรื่อย
ไปกดปุ่นสตาร์ทแล้วรถ
โอเคครับหลังจาก ปฏิบัติงานมาแล้วครับผมมาดูผลลัพธ์ครับได้หรือไม่ได้ครับ หลังจากหน้าดำหน้าแดงมันมานานครับพี่น้องมาเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง
แซ่บอยู่บ่ ไว้อย่างนั้น
แซ่บ
เออพักดู โอเคผ่าน ตามไปเลยมาเลย
แม่
กำลังลงไปก่อน
หัดเข้าเลย
ไว้น้ำหลังมัน
เนี่ยเดียวเข้า พักยา
เหลือแต่ใส่สวิตช์ตัวนั้น ใส่สวิตช์ตัวนั้นแล้วก็แล้ว
ใส่หลายตัว
ของใคร รับยัง ฮัลโหลค่ะ โอ้
ไม่นะ ทำแน่น มองตัวโต ก็ หาสวิตช์มา ตัวนึงที่เป็นสายรับตัวนึงที่เป็นสายสตาร์ท นี่แหละมองเปลี่ยนรับแค่นี้
มันต้องใส่ตำแหน่งตัวเราบ่เขาเขาว่าจะเอาสวิตช์ตัวนี้ใส่เด้
มันบ่ได้แล้วสวิตช์ตัวนี้บ่เป็นดอก
ฮะ
เป็นมันเสียแล้ว เป็นล็อกดัก
แล้วพอได้มันก็ต้องจิ้มสายตำแหน่งของเก่าเลย ตัวนี้นะ สวิตช์จิ้มหาสายตำแหน่ง
โอ้ยางเอาแกนเนาะ เวลาสตาร์ทก็ยัง
มันสตาร์ทได้เลย ก็สตาร์ทได้ สายสตาร์ทของเก่า
แก่แล้วก็
เริ่มแหน่งเก่า
อันนี้ครับ นะ
ได้
สายไฟ
มันได้
ดีพร้อมพอน้ำมันพร้อม
นี่ก็สวิตช์ตัดตัดไฟออก ตัดไฟกัน ตัดตัด ตัด ตัดไฟพวก ไฟสวิตช์มา ตัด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  ถ้าคนละเล็ก ตัด เนี่ยสวิตช์สองคนเลยตัวสายเอง ตัดตัด ตัด ตัดไฟตัดไฟ ตัดแล้ว ไฟมาตัด ไฟมันถอดตัวดิ ถอดตัวกัน กลางมันจะน้อยเนาะ ว่า เวลาระดับเครื่องให้เราไปถอดตัวแบตไว้ด้วยนะ ครับโอ้มันมันถอดตัวได้ ได้ เออ เดี๋ยวนะ มันต้องเอาสวิตช์ของกู้นะมานะเนี่ยนะกู้ไปนะ ก็
ไม่ยังคันโยกอย่างตัว
เสีย
เดี๋ยว
เกี่ยวกับไฟ เกี่ยวกับไฟ ไฟล้างนะครับไฟสวิตช์นะ
ว่าจะยกขาดนะ
จานตูปิดคลิปเร็ว มาปิดคลิป
ไม่ยัง
ปิดคลิป
ไม่ยังผิดผิด
อ่าครับ หลังจากรถสตาร์ทแล้วครับพี่น้อง อาจารย์ตูเฮ็ดแบบไรให้เนี่ย
อ๋อเขาเรียกว่าดัดแปลงครับ
ฮะ
ดัดแปลงครับ
ดัดแปลงเพราะว่าระบบภายในมันเสียแล้วแมันบ่
สวิตช์กระเสีย
อ่า
ตะกี้เอาแบตเตอรี่จับ วันนี้ไม่ต้องจับแตะสายไฟน้อยๆเบา
อ่า แม่นบ่
สายสวิตช์มันดักแป๊บ
อ่าโอเค
ถ้ามีสวิตช์มากกับต่อได้คือเก่าได้
อ่าเพราะว่านี่อาจารย์ใส่ใส่สวิตช์ติ๊กแต๊กตัวนั้นแม่นบ่
ใช้ใช้สวิตช์ standby กับสวิตช์ปุ่มกด
ครับแม่นแม่นแม่น
เวลาดับกับปิดสวิตช์เวลาสิสตาร์ทปุ่มกด
อ่า แม่น
บ่ต้องใช้สวิตช์กุญแจคือรถแทรกเตอร์นะ
เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ทีมงาน
อย่าไปลง YouTube อย่าไปลง ไลน์อบตด้วย
เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานครับ วันนี้รถของสำนักงานก็แล่นได้แล้วครับแล่นได้แล้วเพียงแต่ว่า
เหลือเหลือ
อ่ากระตุ้นแบต
ลงได้อยู่
เหลือต่อสวิตช์
กระตุ้นแบตอีกหน่อยนึง
ชาร์จแบตอยู่ชาร์จแบตอยู่
อันนี้ลงได้ได้อยู่